ในสมัยอยุธยาตอนปลาย พระนารายณ์มหาราชได้สร้างหุ่นยนต์จักรกลขึ้นมา ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากท้องฟ้า จักรกลตัวนี้สามารถช่วยเหลือพระนารายณ์ได้หลายเรื่อง การสร้าง การดูแลเมือง และสงคราม แต่ทว่าพระนารายณ์รู้สึกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มีความสามารถมากเกินไป จนจะทำให้อำนาจของตัวเองลดลง พระนารายณ์จึงคิดที่จะกำจัดหุ่นตัวนี้ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงคิดแผนหนึ่งขึ้นมาว่าจะนำหุ่นจักรกลตัวนี้มาจัดเก็บและขังลืมไว้ที่พระปรางสามยอดณเมืองลพบุรี และนี่ก็คือเรื่องราวเล่าขานจักรกลพระนารายณ์ วันหนึ่งมีนายช่างชื่อว่ากล้า เขาเป็นนายช่างที่อาศัยอยู่ในพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์ เขาได้คิดว่าจะทำยังไงดีกับภัยแล้งที่มีอยู่ตอนนี้ เขาได้นึกเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในอดีตเกี่ยวกับจักรกลพระนารายณ์ที่เคยบันทึกไว้เล่าขานสืบต่อกันมา กล้าเริ่มคิดที่จะออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับหุ่นจักรกลสมเด็จพระนารายณ์เพื่อช่วยเหลือภัยแล้งในลพบุรี ที่แห่งนี้ใช่หรือไม่นะ พระปรางสามยอดอย่างนั้นเหรอ รู้สึกว่าที่นี่จะทรุดโทรมไปหน่อยแฮะ เดี๋ยวนะ ข้าจำไม่ได้ว่ามีประตูลับด้วยนี่ ว้า นั่น จักรกลสมเด็จพระนารายณ์ ฮึบ แล้วข้าจะเปิดจักรกลตัวนี้ยังไงดี ไว้ขอค้อนแล้วกัน ท่านครับ ตื่นเถอะครับ
เราคือนารายณ์ 01 พร้อมรับคำบัญชา
โอ้ ท่านขอรับ กระผมมีเรื่องต้องขอความช่วยเหลือด้วยขอรับ
พบเป้าหมายมิได้ลงทะเบียนราษฎร์ เจ้าเป็นใคร
คือว่าท่านครับ คือกระผมมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ในเมืองลพบุรีตอนนี้ เกิดภัยแล้งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ข้าจึงจะมาขอท่าน ให้ท่านช่วยชี้แนะออกความคิดเห็น หรือช่วยวางแผนให้กระหม่อมได้ไหมขอรับ ข้าต้องการจริงๆ
ตัวเรานั้นเป็นผู้ช่วยของพระนารายณ์ เรานั้นสามารถช่วยดูฤกษ์งามยามดีได้ แลวางแผนบ้านเมืองและการสงครามได้ก็จริง หากแต่ว่าตัวเรานั้นถูกพระนารายณ์สั่งขังลืมและเลิกใช้งานตัวเรา แล้วจักมีเหตุผลอันใดเล่าที่เราจะต้องช่วยมนุษย์อย่างพวกเจ้า แลเหตุใดตัวเราจักต้องกลับมาทำหน้าที่ที่ทำให้เราถูกทอดทิ้งเอาไว้ด้วย
คือตัวผมนั้น ได้ช่วยเหลือหมู่บ้านไว้หลายแห่งมาก สมเด็จพระนารายณ์ได้ไว้วางใจให้กระผมช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองลพบุรีแห่งนี้ ชาวบ้านตาดำๆเด็กน้อยตัวน้อยๆต้องการความช่วยเหลือ อดอยากแล้งแค้น กระผมนั้นมีความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะช่วยเหลือเมืองลพบุรี และทุกคนให้ปลอดภัย ข้าขอสาบานด้วยเกียรติของข้าจะปกป้องทุกคนและช่วยเหลือเมืองแห่งนี้ให้จงได้
ตัวเรานั้นจักเชื่อใจมนุษย์อย่างเจ้าอีกคราก็ย่อมได้ ในเมื่อตัวเรานั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ด้วยความคิดของตัวเรา เราจักทำทุกสิ่งที่เป็นไปมิได้ให้เป็นไปได้ เหตุภัยแล้งเกิดได้หลายประการ ตัวเรามีแผนที่จักทำในตอนที่ตัวเรานั้นยังอยู่ช่วยเหลือพระนารายณ์ นั่นคือเขื่อนกั้นน้ำเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามแล้ง
นี่สินะที่เรียกว่าเขื่อนกั้นน้ำเหรอครับ ตัวข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ถ้าท่านว่างั้นแล้ว ตัวข้านั้นจะพยายามเข้าใจ
แลตัวเรานั้นยังมีแผนผังการก่อสร้างที่สามารถก่อสร้างได้อย่างง่ายดาย ตัวเราจักฝากฝังแผนที่ตัวเรานั้นทำมิสำเร็จ รับไปเสีย แลทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด
กระหม่อมขอขอบคุณครับ
และสิ่งสุดท้ายที่ข้าอยากจะบอกไว้กับเจ้า ใช้ข้าเพื่อสร้างเพื่อผลประโยชน์ของมวลมนุษย์ อย่าได้ใช้ข้าเพื่อทำลายผู้ใดเป็นอันขาด
และไม่กี่เดือนต่อมา กล้านั้นได้วางแผนจัดการสร้างเขื่อนที่ลพบุรี เขาได้วางแผนอันชาญฉลาดที่ถูกเรียบเรียงโดยจักรกลพระนารายณ์ เหมือนทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ สวยงามมากเลย สิ่งปลูกสร้างมหึมา เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ได้สร้างสำเร็จขึ้น ด้วยฝีมือของกล้า และผู้ช่วยจักรกลนารายณ์01จนเสร็จสำเร็จ สวัสดีครับ
นั่นเจ้าเอง
มิได้เจอกันนานนะขอรับ
สบายดีหรือไม่
ตัวข้านั้นสบายดีแล้วท่านล่ะ
ก็สบายดี งานเป็นอย่างไรบ้าง
ตัวข้านั้นได้จัดวางแผนทุกอย่างชลประทานภัยแล้งทั้งหมดในเมืองลพบุรีได้หายไปเรียบร้อยแล้วขอรับ ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นขอรับ
ดีแล้ว ตัวเราก็รู้สึกยินดีที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองแห่งนี้ ที่แลมีเจ้าคอยสานต่อแทนตัวเรา
หลังจากการสร้างเขื่อนชลประทานเรียบร้อยแล้ว องค์อยู่หัวนั้นได้เลื่อนยศให้กระผมด้วยขอรับ แต่ว่า ตอนนี้กระผมมีเรื่องกลุ้มใจ ที่กระผมอยากจะคุยกับท่านมาสักพักแล้วขอรับ
เจ้าว่ามา
ได้โปรดท่านช่วยหันหลังได้หรือไม่ขอรับ
ย่อมได้
กระผมขอประทานอภัยครับ หากปล่อยท่านไป เกรงว่าในอนาคต ต้องเดือดร้อนได้ กระผมขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ข้ามาถึงทุกวันนี้นะครับ ลาก่อนครับ ท่านนารายณ์01